สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเชิญท่านสดับรับฟังธรรมเทศนาของท่านพระอาจารย์หมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีได้นาบัดนี้พอรูปได้ขอปัญหาปากคอกนั่นแหละซึ่งมีอยู่กับทุกคน ว่าโลกหน้ามีไหมเพราะเร่องโลกหน้าก็บผู้ไปสู่โลกหน้าโลกหลังอะไรมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของใครเป็นเรื่องของทุกคนแลเขาถามงนั้นเราก็ด้ตอบเขาถามเขาเมื่อวานนี่มีไหม แล้วเมื่อเช้านี้มีไหมปัจจุบันนบัตรนี้มีไหมแล้วตอนบ่ายตอนเย็นแล้วคืนวันนี้ก็มีไหมถามไปเขาก็ยอมรับว่ามีแล้ววันพรุ่งนี้จะมีไหมวันมรืนเด,ดือนอนี้เดือนหน้าปีนี้ปีหน้าต่อไปจะมีไหม มันเคยมีมาแล้วเนี่ยมันจําได้มันก็พอเดาไปได้ถึงยังเรื่องยังไม่มาก็ตามก็เอาสิ่งที่จําได้แล้วไปเทียบเทียงกันถ้าเป็นสิ่งที่เคยมีเคยเป็นมาแล้วแล้วข้างหน้าจะต้องเป็นไปตามนี้ดังที่เคยเป็นมาเช่นเมื่อวานนี้มีมาแล้ววันนี้ก็มีมันก็เคยผ่านมาอย่างนี้เป็นลําดับเราจําได้เราไม่ลืมแล้วตอนบ่ายตอนค่ําตอนกลางคืนตอนถึงบันบันพุ่นนี่เช้า เราก็เคยเคยเทียบมาแล้วตั้งแต่เรื่องที่มันเป็นมาอย่างนั้นผ่านมาซึ่งไม่มีอะไรผิดกันพอยอมรับกันว่ามีนี่ก็คือความหลงเรื่องของตัวเองแค่เรื่องเดียวเท่านั้นมันจึงเป็นเรื่องใหญ่โตโลกหน้ามีไหมคนตายแล้วจะได้เกิดไหมนั่นมันเป็นคู่กันพอผู้เกิดผู้ตายอยู่นี้ก็คือใครเนี่ยก็คือเรานั่นเองที่เกิดที่ตายอยู่ ตลอดมามาโลกนี้ไปโลกหน้าก็คือเราโลกหลังคือโลกผ่านมาแล้วก็คือเราจะเป็นใครถ้าไม่ใช่สัตว์โลกผู้เป็นนักท่องเที่ยวน,นี้เที่ยวน,นี้ไม่มีใครเป็นผู้แบกหามปัญหาเหล่านี้เนี่ยโทษแห่งความหลงความจําไม่ได้มันมาสแสดงอยู่กับตัวของเราแต่เรายังจะจับสาเหตุของมันไม่ได้เป็นมาเพราะเหตุไรสิ่งที่เคยผ่านมาแล้วมันก็จําไม่ได้ ในเรื่องของตัวเลนหมุนตัวเองพระเจาจะไปทางไหนความหลงตัวเองจึงเป็นเรื่องลุ่งยากอยู่ไม่น้อยหลงสิ่งอื่นยังคอยังชั่วไอ้หลงตัวเองนี่มันเป็นปัญหาผลมันก็จะท้อนกลับมาหาตัวเองไม่ไปที่อื่นพ,พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้คลี่คลายเรื่องของตัวเองการจะไปคลี่คลายเรื่องของตัวเองด้วยวิธีอื่นใดไม่สําเร็จนอกจากเรื่อง จะทำทุนงามความดีเข้ามาเริ่มดับเป็นเครื่องสนับสนุนด้นเข้ามาสู่จิตตะภาวนาเพื่อจะคลี่คลายดูเรื่องตัวเองเรื่องตัวเองคือเรื่องคืออะไรก็คือเรื่องของใจใจเป็นผู้แสดงก่อเหตุก่อผลดยูตลอดเวลาทั้งความสุขความทุกข์ความยุ่งเหยิงวุ่นวายส่วนมากเป็นอย่างนี้ไม่ไม,ไม่ไม่เป็นความดีถ้าไม่ใช้ความบังคับบัญชาในทางที่ดี มันจะมีแต่ความทุกข์ร้อนที่เกิดขึ้นมาจากความพุ่งชา่านบุญวายคิสายแสไปใยเงนี้ต่างๆโดยหาเหตุหาสาระไม่ได้แต่ผลที่จะพึงได้รับนั้นมันเป็นสาระสําคัญอันหนึ่งที่จะให้เราเกิดความกระตุกระเทือนได้คือเป็นเรื่องยากเรื่องหนักความหลงตัวเองทาพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้ดูตัวเรื่องคือดูดูตัวใจ ที่แรกยังไม่เข้าใจก็ต้องบอกวิธีเอาอย่างนี้ซะก่อน่อะท่านสอนให้ภาวน,นานำทำบทใดก็ตามมาเป็นเครื่องบริกรรมเพื่อให้จิตตัวหาหลักยึดมาได้วุ่นวายหาแต่หลักแต่เกณฑ์แต่หาหลักเกณฑ์มาได้กลายเป็นเรื่องความเหล้วไหลไปหมดทั้งวันทั้งคืนดินเดินนั่งนอนตลอดพบตลอดชาติมีแต่ความเล้วไหลทั้งทั้งที่สะ,สะแสวงหาคิดลาวุ่นขุนมัวไปหมด มันไม่มีสาระที่จะยึดท่านจริงสอนให้ยึดสาระทำเช่นให้สอนสอนให้ภาวนาพุทธโธหรืออัติเจสาโลมาอะไรก็แล้วแต่นี่คือสาระ mm hmm. เพื่อจะให้จิตที่ส่งไปที่ต่างๆวุ่นไปหมดทั้งวันทนะั้งคืนนั้นได้เกาะกับอารมณ์นั้นและรวมกระแสของพว รวมความสนใจเข้ามาอยู่ในจุดเดียวความรู้ก็จะรวมตัวเข้ามาสู่จุดนั้นจุดนั้นจึงเป็นที่รวมแห่งความรู้คือจิตกระแสห่งความรู้ทั้งหมดจะรวมตัวเข้ามาสู่อารมณ์แห่งธรรมที่บริกรรมหรือภาวนาอยู่ได้อยู่ด้วยความสนใจด้วยความมีสตินั้นแล้วก็ปรากฏขึ้นมาเป็นความสงบพอปรากฏจิตเป็นปรากฏเป็นความสงบขึ้นมา เราก็พอทราบได้ว่าความสงบนี้เป็นหลักอันหนึ่งหรือเป็นที่ยึดของจิตอันหนึ่งความที่จิตปรากฏเป็นที่ยึดของตนหรือเป็นหลักเป็นเจนขึ้นมาได้เพราะอะไรนก็เพราะบุญธรรมเป็นเครื่องเกาะของจิตในเมื่อเราเห็นคุณของสารธรรมที่ปรากฏขึ้นเป็นความสงบเช่นนี้เราในขณะเดียวกันเราก็เห็นโทษใงความ ุ่งสร้างวุ่นวายของจิตที่หาหลักจิตมาได้แล้วก่อความเดือดร้อนวุ่นวายให้แต่ตัวในขณะเดียวกันนี่เป็นขั้นหนึ่งที่ท่านสอนให้รู้เรื่องของจิตในขั้นนี้ก่อนและพยายามทําจิตให้มีความสงบแน่วแน่ลงไปโดยลําดับด้วยบทธรรมดังที่กล่าวมานี้เจริญแนวเจริญแน่จนมีความชำนิชำนาญ กระทั่งจิตได้รับความสงบได้ตามความต้องการเป็นความจำนานในการภาวนาเพื่อความสงบจิตพอจิตรวมเป็นตนเป็นตัวเข้ามาปรากฏเป็นความมู้เด่นขึ้นมาแล้วนั่นแหละในขณะเดียวกันก็เป็นอันว่ารวมกิเลสเข้ามาสู่จุดเดียวเพื่อเห็นได้ชัด กิเลสที่เป็นไปตามกระแสะของจิตฟุ้งซ่ารรนไปในแง่ต่างๆจนกระทั่งคํานึงคํานวณไม่ได้นั้นเราไม่สามารถที่จะยึดจะจับตัวของมันได้ว่าอะไรเป็นกิเลสอะไรไม่เป็นกิเลสแต่เมื่อจิตที่พาให้เป็นกิเลสราะอันหนึ่งเป็นเครื่องบังคับจิตนั้นได้แก่กิเลสมันสงบตัวเข้ามาเมื่อจิตสงบตัวเข้ามากิเลสก็สงบตัวเข้ามา เมื่อจิตเป็นชิ้นเป็นอันเป็นจุดเป็นหมายพอเข้าใจชัดเรื่องของกิเลสก็เข้ามาในสุดก็เข้ามาสู่วงแคบคือในจุดเดียวกันท่านจึงสอนให้พิจารณานทางด้านปัญญาที่นี่คลี่คลายดูมัดอันนี้หรือก้อนอันนี้มันไป ว่ามันไปสนใจกับอะไรในขณะที่มไม่สงบมันไปยุ่งกับเรื่องอะไรบ้างนั่นทีนี้ในขณะที่สงบเป็นอย่างนี้ไม่ก่อควรตัวเองขณะที่ไม่สงบไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างมีรูปเสียงกิงนนรดเป็นต้นมันก็ต้องไปตรงนั้นจิตมันหนักในอารมณ์อะไรนี่เราพอทราบได้เมื่อจิตก็มีความสงบให้เห็นจิต แสดงตัวออกไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์อันใดก็เป็นอันว่าทราบกันที่นี่ร่องรอยของจิตก็พอมองเห็นได้เพราะจิตเคยสงบตรอยความตัวออกไปก็ทราบท่านจึงสอนให้พิจารณาคลี่คลายทั้งสิ่งที่จิตไปเกี่ยวข้องนั้นคืออะไรให้เห็นอย่างชัดเจนรูปรูปอะไรไปเกี่ยวข้องกับรูปนั้นเพราะเหตุใด ดูรูปขยายรูปแยกส่วนแบ่งส่วนรูปนั้นให้เห็นชัดเจนตามความจริงของมันเมื่อเราได้แยกแยะส่วนรูปจะเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่ให้เห็นตามความปรจริงของมันแล้วในขณะเดียวกันก็จะได้เห็นความเหลวไหลของจิตที่ไปยึดมัน่นถือมั่นสัมพันธ์ต่างๆโดยหาสาเหตุอะไรไม่ได้หักมุ่งความจริงไม่ได้เพราะพิจารณาอนั้นแล้วไม่มีอะไร มีจะเป็นความสําคัญของจิตเป็นหมายอัตาหนี่ในขณะเดียวกันก็ทําให้เห็นโทษแห่งความไปสําคัญมั่นหมายความวึดมัน่นถือมัน่นของจิตในในขณะนั้นด้วยเมื่อพิจารณาหลายครั้งหลายหนเข้าไปมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นทั้งรูปหรือเสียงกลิ่นรถเครื่องสัมผัสทั้งอาการของจิตที่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นให้เห็นชัดเจนขึ้นโดยลําดับเช่นเดียวกัน จนกระทั่งรู้แจ้งเห็นชัดด้วยปัญญาที่พ่คายอยู่โดยสม่ำเสมอทั้งภายนอกรู้แจ้งเห็นชัดทั้งอาการของจิตที่ไปเกี่ยวข้องนั้นเพราะเหตุนั้นเห็นนั้นเห็นนั้นนานแต่ก่อนไม่ทราบว่ามันเกี่ยวข้องเพราะเหตุอะไรนี้ก็ทราบชัดไปเกี่ยวข้องเพราะเหตุนั้นนั้นก็คือเพราะหลงอันนั้นเพราะความสําคัญผิดอย่างนั้นอย่างนั้นทีเมื่อพิจารณาตามความจริงเห็นตามความจริงในสิ่งภายนอกแล้วเราก็ทราบชัดว่าจิตมันไปสําคัญ เป็นอย่างนั้นนั้นมันจึงเกิดอุปทานความมัน่นถือมัน่นความรักความชังขึ้นมาเป็นกิเลสเพิ่มึ้นไปอีกก็ทราบทั้งความเละหลาของจิตจิตเมื่อทราบว่าตนเละหลาแล้วมันก็ถอนตัวเข้ามาเพราะจะฝืนปิกไปยึดมัน่นถือมั่นก็ปัญญาก็แทงทะลุไปหมดแล้วไปยึดมัน่นถือมัน่นหาอะไรก็ได้พิจารณาแล้วทราบชัดแล้วว่าคือสิ่งนั้นเป็นนั้นอันนั้นเป็นนั้นน,น,นี่วิธีคลี่คลาย กองปัญหาใหญ่ที่รวมแล้วเป็นผลหกองทุกภายในใจท่านสอนให้ขี้คาอย่างนี้เมื่อขี้คาอย่างนั้นอยู่โดยสม่ำเสมอไม่ลดไม่ละจนเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนแล้วไม่ต้องบอกให้ปล่อยจิตรู้แล้วจิตปล่อยเองจิตที่ยึดคือจิตไม่รู้เมื่อรู้เต็มเต็มหัวใจแล้วต้องปล่อยเต็มเต็มตัวทีเดียว ต่อยยังไม่มีอะไรเสียดายเข้ามาความกังวลทั้งหลายที่กิตเคยวุ่นวายนั้นมันก็หายไปเองเพราะปัญญาสอดส่องเมาทลุกให้เห็นแจ้งเห็นชัดไปหมดแล้วก็ามไม่สราบจะไปงมอะไรอีกนะปัญหาของหัวใจมันก็แคบเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องต่างๆภายนอกมันก็หมดไปหมดไปมันก็เข้าทำนองที่เคยเทศนนเอง แล้วก็มาคลี่คลายดูขณะจิตที่แยกออกไปในเรื่องอะไรบ้างในขณะเดียวกันมันแยกออกไปจากที่ไหน,นพอสติปัญญาทันมันแยบออกขนาดนั้นมันก็ดับในขนาดนั้นไม่ถึงกับต้องเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขึ้นมาเพราะสติทันปัญญาทันคอยตีคอยต้อนคอยปราบปรามกันอยู่เสมอแล้วขยับเข้าไปตามน่องรอยมันเข้าไป ไอ้ลูกเต้าล้านเลนของเกิียดมันออกมาจากไหนอืตั้งแต่สัตว์ต่าง,รรางๆมันยังมีพ่อมีแม่แล้วกลียดนี่พ่อแม่ของมันคืออะไรมันมาจากไหนปรุงแล้วปรุงเล่าคิดแล้วคิดเล่าสําคัญมันหมาอยู่มาหยุดไม่ถอยปรุงก็ปรุงขึ้นที่จิตมาปรุงขึ้นที่อื่นตามเข้าไปโดยลํหดับลํหดับนี่คือค้นดูเรื่องของจกล จนกระทั่งทราบว่าจิตนี้ได้ขาดกับสิ่งใดแล้วและยังอันใดที่มีความสัมผัสมีความสนใจที่อยากรู้อยากเห็นอยู่เวลานี้จิตก็ตามเชื้อนี้เข้าไปกิเลสก,ก็แคบ้งเพราะ ตัดสะพานหมดที่จะไปสื่อต่อกับตู้ขับเสียงกับกลิ่นกับรดเครื่มสัมผัสทั่วโลกอินแดนหายสงสัยไปหมดเท่าเหมือนกับโลกใหม่เหลือแต่ความรู้ที่รุงอยู่ยิบยับยิบแยบอยู่ภายในตินนี่ตัวขนองก็อยู่ที่นี่ตัวปรุงตัวแต่งตัวดิ้นดนกวนกวายก,ก็มีอยู่ที่นี่แต่ก่อนดิ้นไปไหนก็ไม่ทราบทราบแต่ว่าผลที่ปรากฏขึ้นมานั้น ไม่เป็นที่พึงพอใจทุกระยะไปเรียกว่ามีแต่ความทุกข์ซึ่งโลกไม่ต้องการทั้งนั้นเราเองก็แบกกองทุกข์แต่หาทางออกไม่ได้เพราะไม่ทราบเงื่อนแก่เงื่อนไขกันเฮ้ยพอทราบแล้วเรื่องเหล่านี้มันก็ไม่มีมันก็ยิ่งเห็นชัดที่จิตแสดงเป็นตัวละครเป็นตัวเรื่องตัวราวอยู่ภายในตัวเองที่หาที่ยึดที่เกาะอะไรไม่ได้แต่ก็แสดงอยู่ภายในตัวเพราะเหตุอะไรจริงไม่ยึดไม่เกาะก็เพราะเข้าใจแล้วจะไปยึดไปเกาะ เรื่องมันก็มีแต่ยุบยักยุย่ยเยาอยู่ภายในจิตมียิ่งเห็นได้ชัดํำหนดเข้าไปพิจารณาเข้าไปคุ้ยเฉียบขุดค้นด้วยสติด้วยปัญญารอบตัวอยู่ทุกขณะนัไม่ว่าทุกเอียบทดแล้วถึงกลายเป็นทุกขณะที่จิตกระเพื่องตัวออกมารู้ทั้งขณะที่กระเพื่องรู้ทั้งขณะที่ดับไป เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นจากขณะที่ปรุงที่แต่งทั้งการหมายเลยไม่มีเพราะตามทันเพราะกระเพื่อมก็รู้รู้แล้วดับเรื่องราวไม่เกิดเกิดขึ้นมาขณะนั้นดับดับดับไม่แต่กิ่นแต่ก้าออกไปไหนเพราะตัดสะพานหมดแล้วเรื่องภายน,นอกด้วยปัญญาต่อไปก็เมื่อสติป,ปัญญาได้ค้นคว้าอยู่ อย่างไม่ลดละท้อถอยด้วยความสนใจอยากรู้อยากเห็นสิ่งที่เป็นไทยสิ่งที่ก่อให้ก่อกําเนิดเกิดเป็นจัตเป็นบุคคลท่องเทีอนในวัตถุสารคือตัวใดแน่อะไรเป็นสาเหตุแน่อยู่ที่ไหนเวลานี้นี่เรียกว่าวผู้เขี่ยขุดค้นลงไปด้วยปัญญาก็ไม่พ้นที่จะรู้จะเห็นตัวเหตุอันสําคัญที่ก่อกองทุกข์ให้สัตวโลก คือเรื่องเลสที่แรทรกอยู่ภายในจิตอันอย่างลึกลับนั่นแหละทีนี้เปิดเผยตัวขึ้นมาแล้วเพราะไม่มีที่หลบซ่อนรูปเสียงกลิ่นนสเครื่องน้ําผัสซึ่งเป็นที่หลบซ่อนแต่ก่อนไม่มีได้ตัดสะพานหมดแล้วก็มาหลบซ่อนอยู่ที่จิตเท่าน,นั้นเองถือจิตเป็นที่หลบซ่อนค้นคว้าลงไปที่จิตจนแหลกกระจายไปหมดไม่มีอะไรเหลือเหมือนกับสภาวะธรรมทั่วๆไปที่เคยได้พิจารณาโดยทางปัญญาอันนี้ก็พิจารณาแบบนั้นเหมือนกัน สุดท้ายกิเลสก็แตกกระจายออกจากอีกใจหนึ่งทีนี้เราจะไม่ทราบได้ยังไงว่าตัวไหนเป็นตัวก่อเหตุให้เกิดในภพนั้นภพนี้จะเกิดที่ไหนมัง่งมเกิดที่ไหนบ้างไม่สําคัญสําคัญแต่ตัวนี้เป็นตัวเกิดอย่างแน่นอนแล้วบัตรนี้ได้ทําลายความเกิดซึ่งเป็นเชื้อสําคัญอยู่ภายในจิตนี้ออกโดยสิ้นเชิงแล้วไม่มีอันใดที่จะต่อกันต่อไปแล้วนะตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป ทราบได้อย่างชัดเจนภายในปิเนี่แหละที่ว่าโลกหน้ามีไหมหรือไม่มีตัวนี้เองเป็นผู้จองโลกหน้าตัวนี้เองเป็นผู้เคยจองโลกที่ผ่านมาแล้วก็คือตัวนี้เองเป็นตัวที่เคยเกิดเคยตายซ้ำๆซา,ากๆไม่หยุดไม่ถอยจนไม่สามารถจําเรื่องความเกิดความตายความทุกข์ความลําบากของตนในพบน้อยพบใหญ่ได้คือตัวนี้ที้ประมวล เข้ามาแล้วก็มาอยู่ที่จิตด,ดวงเดียวรวมกันที่นี่ทำลายกันที่นี่พอทำลายกันเสร็จสิ้นลงไปโดยมีเหลือแล้วปัญหาเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องความทุกข์ความลําบากอันเป็นสาเหตุมาจากความเกิดความตายนี้ไม่มีเนี่ยรู้ได้อย่างชัดชัดเรื่องว่าโลกหน้ามีไหมมันก็หมดปัญหาโลกที่เคยผ่านมาแล้วก็ละมาแล้วโลกหน้าที่จะไปข้างหน้าก็ตัดสะพานไว้แล้ว,ลวไปไม่ได้ขาดกระเด็นลงไปหมดปัจจุบันก็รู้เท่า ไม่มีอันใดเหลืออยู่ภายในจิตนั่นเลยขึ้นชื่อว่าสมมุติแม้ละเอียดนี่เป็นจิตที่หมดปัญหาแก้ปัญหาของจิตแก้แก้ที่ตรงนี้เมื่อแก้ที่ตรงนี้แล้วไม่มีปัญหาอะไรกับโลกจะก,กว้างแสนกว้างขนาดไหนจีจกักรวาลก็ตามอันนั้นมันเป็นเรื่องอันหนึ่งต่างหากของเขาเรื่องสําคัญที่ทาความกระทบกระเทือนแก่ตนอยู่โดยสม่ําเสมอไม่ลดละ จกนกระทั่งปัจจุบันและจะเป็นไปทั้งหน้าก็คือเรื่องของจิตตัวมีภัยฝังจมอยู่ภายในตัวเองนี้เท่านั้นเมื่อแกภัยอันนี้ออกพิษออกนี้ออกหมดแล้วมันไม่มีอะไรเป็นพิษเป็นภัยเรื่องโลกหนานโลกหลังจะมีหรือไม่มีมันหมดความสนใจที่จะไปคิดเพราทราบแล้วว่าตัวนี้หมดปัญหาที่จะไปก่อนในโลกไหนอีกแล้วนา เนี่ยการเรียนการแก้ปัญหาตัวเองแก้ลงที่ตรงนี้พระพุทธเจ้าก็แก้ที่ตรงนี้สาวกอราหารันท่านแก้ที่ตรงนี้รู้กันที่ตรงนี้ตัดได้ขาดโดยสิ้นเชิงที่ตรงนี้ได้ประกาศองค์ศาสดาขึ้นมาว่าเป็นผู้สิ้นแล้วจากทุกหรือเป็นศาสนาเอกของโลกก็ประกาศขึ้นมาจากความหมดเรื่องอันนี้เองการเรียนโลกจบก็เรียนจบที่จิตโลกคือหมูสัตว์สัตตะแปลว่าผู้คล้องคล้องอยู่ที่จิต ตัดขาดกันตรงนี้เรียนรู้กันที่นี่นหาวกอร,าร่าสารก็เรียนรู้กันที่อย่างเต็มใจหมดปัญหาท่านเหล่านี้เป็นผู้แก้ปัญหาตกอย่างไม่มีสิ่งใดเหลือหรอเลยพวกเราเป็นผู้รับเหมาในกองทุกเป็นผู้รับเหมาในปัญหาแต่ไม่ยอมแก้ปัญหามีแต่กวาดต้อนเข้ามารับอยู่ตลอดเวลาความทุกข์จึงเต็มที่ที่หัวใจ อะไรๆก็ไม่เท่าเพราะไม่หนักเท่าหัวใจที่แบกกองทุกแบกอยู่ที่หัวใจเพราะเรียนไม่จบแบกแต่ทุกเพราะความรุ่มความหลงเมื่อวิ่ชาคือความรู้ได้ปรากฏขึ้นแล้วทําลายสิ่งที่เป็นภายนี้ทั้งหมดออกจากจิตใจชื่อว่าเป็นผู้เรียนจบแล้วคราว่ไาตราภพกามาภพรูภพรูภพข้อหมดมันอยู่ที่ใจกามาภพก็คือจิตใจที่ประกอบด้วยสิ่งนั้นรูภพ รู้ว่พบก็สมมุติสิ่งนั้นๆอยู่ในสามพบนี้ฝังอยู่ภายในจิตใจเมื่อใจได้ถอดถอนสิ่งเหล่านี้นออกหมดก็เป็นอันว่าหมดปัญหานี่แก้ปัญหาแก้ที่ตรงนี้โลกนี้โลก,นโลกหน้าอยู่ที่นี่เป็นผู้ที่จะก้าวไปโลกไหนๆก็คือผู้นี้จะก้าวไปรับทุกข์มากน้อยก็คือผู้นี้คือตัวกคงจักรที่มีอยู่ภายในจิตใจไม่้อยู่ในที่อื่นใด พระพุทธเจ้าท่านสอนลงที่จุดถูกต้องเหมาะสมที่สุดคือใจอันเป็นตัวการสําคัญสิ่งที่ก่ามาเหล่านี้มีอยู่กับใครถ้ามันมีอยู่กับเราทุกๆคนนี้แล้วการแก้ถ้าไมาแก้ตรงนี้เราไปแก้ที่ไหนกันเราจําเป็นเราจะต้องไปถามโลกไหน,ไหนผู้ที่จะไปสู่โลกสู่กองฟืนกอง,กองไฟก็คือใจตรงนี้ ถ้าไม่แก้ตรงนี้ก็ไม่พ้นที่จะไปโดนกองไฟคือความทุกข์ร้อนถ้าแก้ตรงนี้แล้วก็ไม่มีปัญหาออกไฟอยู่ที่ไหนไม่มีปัญหาเมื่อรักษาตัวได้แล้วนี่มันก็มีเท่านั้นนี่เป็นโรคที่หนักมากสำหรับมวลสัตว์โลกทั้งหลายไม่ปัญหาอะไรเกิดข,ขึ้นกว่ามากจะขึ้นตรงนี้ าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วศูนะโลกหน้ามีไหมนรกมีไว้สวรรค์มีไหม,ว,ม,ไหมวันนี้ก็ถามนรนกสวรรค์มีไหมแล้วก็ขี้เกียจจะตอบันไม่ทราบจะตอบอะไรพอผู้แบบนรกสวรรค์ก็คือหัวใจก็คือมีอยู่กับทุกคนแล้วจะตอบไปให้เสียไปลังเวลาทําไมแกตัวตัวเหตุที่จะไปนรกไปสวรรค์นี่สิแก้เหตุหรือบำรุงเหตุ ในทางที่ดีแก้เหตุในทางที่ชั่วเสียคว่าทุกข์มันก็ไม่มีถ้าแก้ถูกจุดแล้วมันจะผิดตรงไหนเพราะสอค้าทําสอนให้แก้ที่ถูกที่จุดไม่มีผิดไงธรรมนิยานี้ก็รทาก็นําผู้ที่ติดความทุกข์ร้อนด้วยอํานาจแห่งความรุ่มหลงด้วยสวค้าธรรมนั้นอยู่แล้ว แก้ที่ตรงไหนถ้าไม่แก้ที่ปิดปัญหาอันใหญ่ตโตก็มีอยู่ที่ปิดีเท่านั้นความรู้อันนี้แหละหยาบก็คือความรู้อันนี้ละเอียดก็คือความรู้อันนี้ทําให้คนหยาบทําให้คนละเอียดก็คือความรู้อันนี้เพราะที่ลสเียดเป็นเครื่องหนุนหลังทําให้ละเอียดก็เพราะความดีเป็นเครื่องหนุน ละเอียดไปจนกระทั่งสุดละเอียดแล้วก็สุดสมยุติลงด้วยความพ้นทุกข์ไม่มีเชื้อสืบต่ออีกต่อไปมันก็มีอยู่ปัญหาที่เขาถาม,มนี่แหละการแก้ความขี้เกียจจะแก้วิธีไหนนะถ้าจะเอาความขี้เกียจไปแก้ความขี้เกียจเนี่ยมันก็เหมือนคนนั้นตายนั่น ความขี้เกียจมันอ่อนไปหมดมันเหมือนคนจะตายอยู่แล้วจะเอาความขี้เกียจไปแก้นอนซะดีน่ามันก็ตายแล้วนั่นตายอยู่บนหมอนหรือว่างตื่นแล้วก็ไม่ยอมลุกเพราะความขี้เกียจมันเหยียบย่ํําลายมันบังคับไม่ให้ลุกนี่นั่นถ้าเอาความขี้เกียจไปแก้มันก็เป็นอย่างนั้นถ้าเอาความขยันหมั่นเพียรเข้าไปแก้ก็ลุกปุ๊บปั๊บขึ้นมาสู้กันการที่มีการต่อสู้มันก็ต้องมีหวังชนะจนได้ ถ้ายอมมอบราบไปเลยมันก็มีแต่แพ้ท่าเดียวหรือจะเรียกว่าแพ้หรืออะไรก็ไม่ทราบก,ก็ไม่มีทางต่อสู้จะว่าแพ้อะไรได้ถ้ามีทางต่อสู้สู้เขาไม่ได้ก็พอจะว่าแพ้คนนี้แพ้คนนั้นชนะแต่นี่หาทางต่อสู้ไม่ได้เลยไม่มีทางต่อสู้ไม่ต่อสู้เลยไม่สนใจต่อสู้เลยยอมราบเอาอย่างเดียวจะว่าไงถ้าไม่ว่าบอยกลางเงินของกิเลสจะว่าอะไรมันก็บ่อยนั่นงหละ จะเอาอันนี้ไปแก้กี่เลสกมันก็เป็นเสริมกี่เหล็กใช่ไหมมันเต็มหัวใจแล้วจะเสริมให้มันมากอะไรอีกจะไปไว้ที่ตรงไหนใจก็มีดวงเดียวนอกจากจกแก้มันออกด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความอุตสาห์พยายามโดยทางเหตุทางผลเราคิดรอบแล้วยากลบาบากเราก็สู้เหมือนยังถอดหัวน้ําออกจากเท้าของเราเจ็บก็ต้องทนถอดถ้าจะเราจะยอมให้มันปักจกมอยู่นั้นมันก็จะเน่าเฟะไปหมด ทั้งเท้าแล้วไปไม่ได้เลยเสียจนกระทั่งเท้าไปหมดเพราะฉะนั้นเหตุผลมีอยู่อย่างเดียวว่าต้องถอนมันออกให้ได้เจ็บขนาดไหนต้องยอมถอนต้องทนนี่เหตุผลทุกก็ต้องยอมรับเมื่อถอนหัวน้ําออกแล้วมันก็หมดพิษชา่ยางไปมันก็หายไม่มีทางกําเริบอีกต่อไปเหมือนกับที่หัวน้ำยังจมอยู่ในนั้นเนี่ยอันนี้ก่เลยก็คือหัวน้ําเราดีๆนี่เอง เราจะยอมันอยู่ตลอดเวลามันก็ฝังจมอยู่นั่นแหละเน่าเฟะอยู่ในวัฏฏะทุกขานี่เนี่ยจะว่าไง้เราต้องการหรือว่าเป็นคนเน่าเฟะทำไมต้องการสู้ที่ทำไมต้องการก็สู้เมื่อสู้แล้วต้องมีทางชนะจนได้ถึงจะแพ้มากี่ครั้งก็ตามมีทางชนะในครั้งหนึ่งจนได้ พอชนะครั้งนี้ต่อไปก็ชนะเรื่อยๆแล้วชนะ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 เรื่อยไปเลยจนกระทั่งไม่มีอะไรจะมาให้เราต่อสู้มันหมดประตูสู้เราชนะชนะอะไรชนะความขี้เกียดด้วยความขยันความก้นจากทุกนี่แหละการแก้ปัญหาเรื่องความเกิดตายมีแก้ที่ดวงใจ มีจุดนี้เท่านั้นเป็นจุดที่ควรแก้ที่จุดเป็นจุดที่เหมาะสมอย่างยิ่งเป็นจุดที่ถูกต้องในการแก้แก้ที่ตรงนี้แก้ที่อื่นไม่ไม่มีทางแต่สําคัญมันหมายไปตั้งกับตั้งกันก็แบกปัญหาปลาเกิดพาตาพาทุกพาลำบากอย่างนั้นแหละบาปทุกนี้ไม่มีบาปบุญนี้ก็เสเวยกันอยู่ทุกคนเคำว่าบาปก็คือความเศร้าหมองความทุกข์เนี่ยคำว่าบุญก็คือความสุข ว่าไงมันจะมีอยู่ในหัวใจในกายคนทุกคนแล้วปฏิเสธกันไปไหนนั่นเป็นชื่อว่าบาปเ่ชื่อบุญนะ่ชื่อความสุขนั่นแหละถ้าให้ชื่อว่าบุญความทุกข์นั่นแหละหชื่อว่าบาปผลของบาปเนี่ย <c oughs> ผลของความชั่วน <c oughs> ันก็นมีอยู่ด้วยกันแล้วจะไปหาที่ไหนอีกนรลด้วยอไม่ทะลกุก็ตามเธอถ้ามันทุกข์เราอยู่เต็มหัวใจแล้วใครอยากจะมาเกิดนี่มันรู้อยู่อย่างนี้จะไป ถามถึงหนึ่งนโลกนั้นเล็กที่ไหนอีกมันเผาอยู่ที่ตรงไหนมันก็ร้อนเข่นอย่างไฟจี้เราเนี่ยขี้เขาคงไหนก็จี้เขาสิมันต้องร้อนเหมือนกันหมดแต่ว่านาโลกด้วยไม่นโลกก็ตามใครก็ไม่ต้องการเพราะความทุกอันนี้รู้อยู่กับตัวเพียงไฟจี้ก็ยังรู้แล้วแล้วจะไปหานรกที่ไหนอีกให้ร้อนยิ่งกว่าไฟนี้แน่ความสุกก็รู้อยู่กับตัวไปหาสวรรค์ที่ไหนให้มันเจอแต่ะเจอความสุข ซึ่งเกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมแต่พาะอย่างยิ่งความสุขทางใจนับตั้งแต่ความสงบเย็ยนใจขึ้นไปเดิมหนักจนกระทั่งตั้งหลักตั้งฐานทองจิตได้แน่นหนามันคงภารกิจใจแน่ใจให้ตัวเองอยิ่งกว่านั้นเอาให้หลุดพ้นไปแต่ไปถามมาที่ไหนสว์นีพ่านไม่จําเป็นต้องถามเรารู้อยู่กับใจของเราเราเป็นเจ้าของอยู่แล้วเห็นชัดๆครองกันอยู่แล้วเวลานี้จะไปหาที่ไหนอีกชื่อมที่ไหนเงา ได้ตัวแล้วก็อยู่กับตัวนี่มีแค่นั้นทามองบริเจ้าไม่จะหลอกคนให้อยู่นั่นคำนี้เอาตัวจริงที่ตรงนี้อะไะการจะกป็นธรเห็นม่าสมควรขอขอบพระคุณทุกท่าน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ